I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็มาใน Dead by Daylight อีกแล้วนะสำหรับวันนี้เรามากับเจ้าตัว Nurse ฆาตกรตัว Nurse นะฮะไหนดูซิว่าวันนี้ผมจะมาฆ่าใครได้หรือเปล่า โอเคปะเขาบอกว่าเล่นยากมากเลยนะ ปะเดี๋ยวเราไปลองดูดูกันดีกว่า ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้โหด่านของเอ็มไมเคิลหรือเปล่า ไมเคิลเบเยอร์ใช่ปะ ไหนหาคนก่อนอย่างแรกครับ อยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อเจอแล้ว โอ้ยเอ้ย ไม่โดน ถือว่าเอิม ถือว่าเร่งเครื่องเอ้ยอุ่นเครื่องแล้วกัน นี่นี่วิ่งไปไหนน้องสาว มาขออีกรอบหนึ่งนี้ นี่ นี่ แขวนใกล้ๆเลยไอ้ฝั่งนั้นมันเหมือนเอ้ย เหมือนมีเครื่องระเบิดตรงนี้ เครื่องนี้หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอาเจอใครเนี่ย เจอใครครับเนี่ยเจอใครครับเนี่ยลงมาทำไมเอ่ย มา เอ้ามันไม่ลงให้อะ ทำไมมันไม่ขึ้นให้วะ เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ แอบอะไรตรงนี้แล้วน้องสาว ขอพี่แบกหน่อยโอ้โห เสร็จแล้วเครื่องนึงไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเอาคนนี้แขวนห้องใต้ดิน ห้อง วี ไอ พี อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ห้องอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหแบบนี้หลุด หลุดครับ โอ้โหเรียบร้อยไม่เป็นไรโอ้โหอะไรเนี่ยผมหาห้องไม่เจออะไรครับเนี่ย วิ่งไปไหนอะ นี่ ผมหาห้อง วี ไอ พี ไม่เจอน่ะอยู่ไหนวะ เออ อยู่บ้านนี้ปะเออไม่ใช่อยู่บ้านนี้ดิ ไม่เป็นไรเอาแขวนข้างหน้าเลยแล้วกัน เออเฮ้ยเฮ้ยดิ้นแรงเหลือเกินดิ้นแรงเหลือเกิน อย่าเฮ้ยจะหลุดแล้ว โอเค เครื่องไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่มีฮะ เอาเอาช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วโอ้ได้ ผมผมวิ่งสวนมาได้ไงวะเนี่ย วิ่งไปฝั่งไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โหมาแอบซ่อมตรงนี้เองท่านผู้ชาย นี่ ฮะ เย้ แขวนผมไล่ทุกคนเลยนะ เออสองคนนั้นเขาวิ่งไปไหนวะ น่าอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมขอวิ่งหาตรงนี้แป๊บนึงนะ อ่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว คนใหม่ครับเนี่ย อ๋อคนใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ได้วิ่งเหรอ ไม่ได้วิ่งเหรอ เฮ้ย โอ้โหล้มไม้แบบนี้ ล้มไม้แบบนี้ สะบัดเมาส์ สะบัดเมาส์อย่างโหด ใกล้ๆเลย นี่เลยน้อง ฮึบอ่า โอเคเจอละ บอดี้เพื่อนไปไหน โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยโอ๊ยโอ้โห สวนกระแสทาราม โอ้โหเสร็จไปแล้วสองเครื่องฮะ อุ้ยอุ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้โหติดมะเขือ โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วฮะ นี่ วิ่งกระสวนเหรอเอ้ยวิ่งกระสวนวิ่งสวนเหรอ อุ้ยอุ้ย มี Borrowed Time มี Borrowed Time Borrowed Time Borrowed Time แน่ไม่ได้กินพี่นะน้อง ไปคนนี้น่าจะเฟสสองแล้วฝั่งนั้นช่วยกันแล้วฮะ โอเคเจอละ มีคนซ่อมอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขึ้นไปข้างบน ยังไงฮะ ยังไงกันฮะไปไหนเนี่ย โอ้ ชิบหายละหาไม่เจอ เฮ้ยกลับมาฮะ เขามาช่วยกันตรงนี้ เอ้ยเอ้ย คนนี้หน้าตาโอ้โหฆ่าก่อนแล้วกัน เหลือสองเครื่อง ป้าตีโถ เดี๋ยวรีบฆ่าเลยแล้วกัน เดี๋ยวเครื่องตรง เครื่องตรงนั้น เฮ้ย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 ใครมาแอบซ่อมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย น้อง เขาจะทำแบบนี้กับ พี่ไม่ได้นะ คนนี้ก็น่าจะเฟสสองแล้วนะตายแล้วปะเนี่ย เกมโลวะเนี่ยเพราะขนาดนี้มันน่าจะไม่ใช่เกมโลแล้วฮะ โอเคตรงนี้ระเบิดไปแล้ว เป็น perk ผมเองเวลาตีใครล้มก็มันจะตูมไปเลย โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มีใครมาแอบซ่อมตรงนี้เนี่ย ขอพังไว้ก่อนแล้วกัน โอเคตรงนี้ช่วยกันละ เหมือนเอ่อ ไอ้เครื่องนี้ผมต้องคุมละ โห มันน่าจะอยู่เอ่อ ไอ้คนนี้มันทำไมมันเนียนจังวะ อยู่ไหนวะอ๋อ อ๋อนี่เองอยู่นี่นี่เอง มาจะแอบซ่อมเหรอน้อง นี่ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโบลแฮมปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนให้เขาใช้เอ้ยไม่ใช่โบลแฮมตายยาก เดี๋ยวขอแขวนคนนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ไหนน่ะ ขอแขวนก่อนขอแขวนก่อน ขอแค่ก่อนนะ โอ้ย เอ้ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงทุกคนนะเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วคนนึง คนนี้น่าจะตายหรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย บังอาจ บังอาจบังอาจ โอ้โห ไม่ได้แล้วฮะคนนี้ต้องรีบฆ่าว่ะ หรือเครื่องเดียวอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ นี่ นี่ ยังไงอ่ะ โอเค อุ๊ยอุ๊ยโห ไม่โดน ไงเรา ยังไงเรา โห โอ้โหแอบอยู่ตรงนี้ ไอคนนั้นน่าจะอยู่เครื่องนั้น เราผมขอไปดูเครื่องนั้นก่อนไม่ได้ฮะ อ๋อไม่ใช่หรอ เฮ้ยงั้นต้องรีบต้องรีบกลับไป โอเคเดี๋ยวเราไปคุมโซนเครื่องนั้นให้ดับไปก่อน อ๋อขึ้นมาละลุกขึ้นมาละ โอ๊ย <laughs> ทำไมมันไม่ลงไปวะ นี่ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงอะอยู่ไหนวะ เออ นี่ไง โอ้โห เอ้า โอ้ย เหมือนแบบเอิ่ม แขวนข้างหน้าเลยแล้วกันนะ โหดิ้นแรงมากเลยคนเนี้ย อ๋อข้างบนมันก็มีที่แขวนนี่ว่ะ ผมลงมาทำไมวะเนี่ย อ๋อแขวนไม่ให้ <laughs> อยากอยากแขวนข้างบนเหรอน้อง ได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปแขวน นี่แน่โอ้โห โอเค เกือบไม่รอด เกือบสี่อิสบอต โอเค โอ้โหเหลือเครื่องเดียวอ่ะเกือบแล้ว ขอ เอิมขออีกเกมแล้วกันนะไป ผมรู้สึกว่าตานี้มันน่าจะโหดแน่นอนเลยไอไอพวกเซอร์อะ ผมว่ารู้สึกว่าเหมือนจะฆ่าใครไม่ได้เลยวะ ขึ้นเขาไปก่อนอ๋อไม่ขึ้นให้นะ หาคนก่อนนะฮะ ขออนุญาตหาคนก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มีฮะ อยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันน่ะ โอเคเครื่องนี้ นี่ ขอก่อน ไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย มันโดดกลับมา เฮ้ยอย่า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 ขึ้นไปนะขอร้อง ไหนขอดูทางก่อนวิ่งไปฝั่งไหนวะ เออ โอ้โห โอเคเจอละ โอ้เสร็จไปเครื่องนึง เฮ้ยเอาโอ้โห ผมตีติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหนานเกินไปละนานเกินไปละไอคนนี้ไม่ได้ละ โอ้ไม่ชอบเล่นข้างในนี้เลยอะ อุ้ย โหแบบนี้ไม่ได้ฮะ มันจะนานเกินไปแล้วนะไอ้หนุ่ม อยู่ไหนอะ ไหนวะข้างบนเหรอ โอ้ยหาไม่เจอละ <laughs> ไม่เล่นแล้วตรงเนี้ย ผมขอปล่อยแล้วกันนะ มันเสียเวลามากเกินไปละ โอเค เฮ้เจอคนใหม่นะฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 มันติดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ โอ้โห ผมตีว่าวไปหลายรอบมาก <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าเรื่องเป็นเรื่องปกติในการเล่น Nurse แข่งตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ยดิ้นแรงมากเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเออ จ้ะ เอิ่ม ตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงซ่อมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นฮะ นี่ โอ้โห ยังได้อยู่ยังได้อยู่อีกนะไอคนนี้นี่ว่า เอาเนี่ยมันติดอะไรเนี่ย ติดอะไรแน่ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยสะบัดเมาส์ไม่โดน โอ้โหผมไม่ชอบข้างในนี้เลยว่ะ โอ้โหมั่วละมั่วละมั่วละ ตรงนี้ไม่ได้ฮะ ขอไล่อะไรกัน เออ ขอสักทีเถอะ ขอสักทีหนึ่งนี่ไหมเนี่ยบนเรือเนี่ยโอ้โห ที่แขวนอยู่ไหนวันนี้ทำไมมันไกลจังเลยอ่ะ โอ้โหจะหลุดปะเนี่ย กลัวจะหลุดจังเลย อ่ะ ขอกระทืบก่อนโอ๊ย มันระเบิดแล้วนี่หว่า ไม้ผมไม่ผมไม่พังเลยแล้วผมไม่พังไม้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย ตีสุ่มไปเลย ขอกระทืบก่อน มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย ฮะฮะฮะ โอ้ยหมอนี่ เฮ้ยผมตีอะไรวะเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ข้างบนใช่ไหม เอ้า เมื่อกี้ผมเห็นอะไรผมตีอะไรวะเนี่ย มึนไปหมดแล้วนะงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหลืออีกสองเครื่องฮะ อะไร เออเดี๋ยวเราดูเครื่องก่อนเครื่องมี เครื่องตรงนี้บนเรือแล้วก็ โอเคผมว่าผมโซนได้อยู่ตรงเนี้ย โซนเครื่อง เออ หาก่อนนะ เฮ้ย นี่ใครเนี่ยขอไล่คนใหม่เลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหลังโอ้โหพูด เอา อ๋อไม่มีนึกว่ามีคนซ่อมอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยอะไรโอ้โห มันไม่ถึงนี่หว่าลืม เดี๋ยวแขวนก่อน อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย ฮึบ ขอแบกหน่อยเหลือกัน คนนี้ถูกผมแขวนไปว่างยังวะ โอ้โหเหลือเครื่องเดียว เหลือเครื่องเดียวชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ยอุ้ย ไอหมอนี่มันจะเล่นบนเรืออีกแล้วผมไม่เล่นดีกว่า บนเรือมันยากอะผมไม่ถนัดเลยอะ โอเค เจอคนใหม่ฮะโอ้โหผมไล่ทุกคนเลยเหรอเนี่ย ตีไปก่อน ลงมาฝั่งนี้ เฮ้ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ทำไมผมตีไม่โดนอ่ะโอ้รีบตีเกินลกละลกละ ลกละ โอ้รีบตีเกินรีบตีเกินอะไรเนี่ยโอ้โหลนแล้วตอนเนี้ย นี่ตายแล้วฮะ โอเคผมว่าผมโซนเครื่องก่อน ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเจอละ เจอละเจอละคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย ไอหมอนี่ ผมเอาคนนี้แหละ เฮ้ยโอ้โห ผมตีว่าวไปหมดแล้วเนี่ย โอ้มันติดอะไรวะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนมันวิ่งขึ้นบนเรือแล้วผมไม่ไม่เล่นบนเรือนะ ตรงนี้ขอกระทืบก่อนแล้วกัน เออเครื่องมีสามเครื่อง นะ โอ้โห ผมงงกับตรงเรือนี่มากเลยอ่ะ ไม่ค่อยชอบตรงเรือนี่มาก มันเป็นแบบ โอ้โห ไอหมอนี่มันจะเอายังไงเนี่ยฮะ มันจะเอา เอาไงเนี่ยขอสักทีหนึ่งดิ ขอก่อนดิ <laughs> มันหลายรอบแล้วนะ <laughs> โอ้โหไอหมอนี่คือแบบเอาจัดอะคือแบบ หลอกกูรัวๆ น่าจะตายแล้วนะใช่ปะ โอเคตายแล้ว โอเค มา แล้วมาแต่อีกคนนึงอ่ะแบบ ไอตัวผู้ชายอ่ะผมยังไม่ได้ตีเขาเลยนะ ฮึบ อ่ะ แอบอยู่ไหน แอบอยู่ไหนเอาไม่ใช่ฮะ เหลือไอ้สองคนรอบนี้ก็หายากแล้วฮะ โอเคผมว่าผมเจอแล้วเดี๋ยวผมหลอกเหมือนไม่เจอก่อน ผมหลอกว่าไม่เจอก่อน <laughs> โอ้โหแอบตรงนี้เองเหรอเฮ้ยเอากดผิด โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหผมตีอะไรวะเนี่ย อ่า โอ้โหเดี๋ยวผมปล่อยให้นอนก่อนนะ ไม่ได้ฮะ โอ้ตานี้คือแบบผมลนมากเลยอะ <laughs> โอ้ กดผิดกันแล้วอะ โอเคเจอแล้วฮะ ว่าไงผู้บ่าว ว่าไงผู้บ่าว โอเคไปฝั่งโน้น เฮ้ยโอ้โห เขาหลอกผมปะ โดนหลอกไปแล้ว นี่โอ้โหโดนได้ไงวะเมื่อกี้ เนี่ยพอมันจะโดนมันก็โดนแบบนี้ คนนี้ยังไม่เคยโดนผมเลยนะเนี่ย นี่ไงเพิ่งโดนครั้งแรกอ่ะ คนนี้ตายแล้วฮะ โอ้ผมเล่นอะไรวะเนี่ย คือแบบตีว่าวไปหลายทีมากเลยอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ตรงเรือ ผมตีอะไรวะ โอเค ถือว่าเก็บสีได้นะ <laughs> เก็บสี โอ้โห ลนไปหมดแล้ว เฮ้ยเอา เอาเอาเอาเฮ้ยยังต่อครับยังมีต่อฮะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน น้องสาว <laughs> ก็มีแบบหลุดเองฮะ โอ้โห ถ้าถ้าเออ ถ้าแบบว่าวิ่งไปเจอท่อนี่คือแบบเรียบร้อยฮะรอด โอเค โอ้โหตานี้คือแบบมัวมากเลยผมเนี่ย <laughs> โอเคถือว่าเก็บสี่ก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> ไหนดูคะแนนสิ ผมนี่จับไอตัวนั้นมากเลยอ่ะโอ้โหโมโหโมโห สองหมื่นเจ็ดถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนโอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม